ศึกเหนือหรือศึกใต้บุกตะลุยคว้าชัยไปทั่วทุกแคว้นศึกรบไม่หวั่นใครศึกรักทำไมเจ็บใจสุดแขนชาเสือต้องไว้ลายสตรีทั้งหลายต้องเชื่อใจขุนแผนมาสิเข้ามาใกล้ๆ
แม่ส้มเกี้ยง แม่ส้มเกี้ยงมีใครอยู่หรือไม่ แม่ส้มเกี้ยง แม่ส้มเกี้ยง
อ้าวเฮ้ย มีอะไรวะไอ้หนู
ข้ามาตามคำสั่งหลวงตาจ้ะ
แล้วเองเป็นใคร ชื่ออะไร แล้วมาหาผู้ใดกันวะ
แหม เล่นถามไปม้าเร็วเลยนะ ข้าเป็นลูกศิษย์หลวงตาเวกชื่อทอง มาหาแม่ส้มเกี้ยงจ้ะ
แล้วมาหาทำไมหรือ
เอ้ามาหาแม่ส้มเกี้ยงเพราะหลวงตาเวกให้มาอยู่เป็นเพื่อน เพราะนายบุญทิ้งไม่อยู่บ้านตั้งหลายวัน น้าไม่รู้หรือ
<laughs> น้อยนะ ตัวเล็กเท่าลูกหมาอย่างเองเนี่ยนะจะมาอยู่เป็นเพื่อนแม่ส้มเกลี้ยง <laughs>
ถ้าลูกหมาโตๆเท่าฉันเอาไปออกงานวัด คงจะได้เงินไม่น้อยเลยนะ เอาหรือไม่เล่าน้าไปกับฉันไหม
คำพูดคำจาเองเนี่ยมันเข้าท่าดีว่ะไอ้หนู
หนา พระท่านว่า ปากเป็นเอก เลขเป็นโท หนังสือเป็นตี ฉันก็เลยฝนปากของฉันเนี่ยให้มันคมจ้ะนะ
อ้าว <laughs> แต่ข้าว่าเองเนี่ย จะแกว่งปากหาเสี้ยนมากกว่านะเว้ยไอ้หนู เอาล่ะเอาล่ะ ถ้าหากว่าเองเนี่ยอยากจะพบแม่ส้มเกลี้ยงจริงๆก็ตามข้ามาขึ้นไปบนเรือนนู่นเว้ย ขึ้นมา
ชนะ
นี่นะหรือเด็กหลวงตาเวก แล้วเองน่ะชื่ออันใดเล่า
ชื่อทองขอรับ
ปากมันเข้าท่าดีขอรับนายหญิง แต่ข้าว่าอย่างมันเนี่ยนะ น่าจะเป็นประเภทที่ว่า ท่าดี แต่ทีเหลวซะมากกว่า
ไม่เป็นไรจ้ะนะ ข้าชื่อทองอยู่แล้ว ถึงจะเหลวเป๋วไปบ้าง แต่พอแข่งเข้าอ่ะทองมันก็เป็นทองอยู่วันยังค่ำ
เอาล่ะเอาล่ะ เองก็อยู่บนเรือนเนี่ยคอยรับใช้ข้า
ขอรับ
ที่จริงพ่อบุญทิ้งก็วุ่นวายไปเอง บ่าวไพร่บ้านเราก็ออกเยอะแยะ ไม่น่าหาคนมาเพิ่มให้เปลืองข้าวอีกเลย
อ๋อ ก็ผมกินไม่จืดหรอกขอรับ ถ้าฟังกับย่ากินได้ ก็ผมจะพยายามกินขอรับ
ทำเป็นปากดีไปเถอะเอง เดี๋ยวถ้าวันไหนเองกินไม่ได้ขึ้นมานะน่าดู ข้าว่า พ่อบุญทิ้งคงจะไม่ไว้ใจผู้ใดนะขอรับนายหญิง ถึงได้ส่งคนมาดูแลเช่นนี้
แต่ก็ส่งเด็กตัวแค่นี้มา มันจะทำอะไรได้ มันก็ดีแต่พูดพร่ำไป
ถ้าในบ้านนี้มีคนไว้ใจได้ นายทิ้งก็ไม่ต้องหาคนมาเป็นเพื่อนแม่ส้มเกี้ยงเป็นแน่ แต่ว่าต้องมีอะไรผิดสังเกตแน่ๆ นายบุญทิ้งถึงไม่ค่อยไว้ใจคนในบ้านขอรับหลวงตา
เอาล่ะ เอ็งพักตรงนี้ก็แล้วกัน
ขอรับ แล้วที่นอนหมอนมุ้งอยู่ตรงไหนขอรับ
บ้านข้าไม่ค่อยจะมีใครมาพักบ่อยๆข้าจึงไม่มีที่นอนหมอนมุ้งไว้ต้อนรับ เอ็งมีย่ามมาด้วยนี่ก็เอาย่ามนั่นแหละหนุนหัวไปก่อนก็แล้วกัน
ได้ขอรับ
แล้วกลางวันก็ขึ้นไปช่วยข้าข้างบนส่วนกลางคืนก็นอนตรงนี้ แล้วจำเอาไว้นะ ถ้าไม่จำเป็นอย่าไปไหน
ขอรับ
นายบุญทิ้งเขาเห็นว่าข้าอบรมเด็กได้ดี เขาจึงมาขอเองไป แล้วเองก็จะต้องขยันขันแข็ง อย่าเอาแต่กินแต่นอนล่ะ
มาแล้วขอรับนายหญิง
ดีเจ้าทองเอ็งบีบนวดเป็นหรือไม่
ก็พอได้ขอรับเพราะเคยบิดนวดให้หลวงตาอยู่ขอรับ
งั้นก็ดี มานี่ มาบีบนวดให้ข้าหน่อย
ขอรับ
ที่ขานี่แหละ ข้าเมื่อยขาเหลือเกิน
ขอรับ
เอออ่วม
ขอรับนายหญิง
ข้าฝากเอาเงินนี้ไปให้แม่ข้าหน่อย แล้วบอกแม่ข้าด้วย ว่าหากข้าว่างแล้วข้าจะเข้าไปเยี่ยม
ได้ขอรับ
กำเงินไว้ให้ดีๆล่ะอย่าให้หายนะ ทั้งชีวิตเองก็หาไม่ได้
ขอรับ ไอ้อ่วมจะรักษาเท่าชีวิตเลยขอรับนายหญิง
ไปได้ละ ด้านนี้